โอ้แล้วชั่วโมงที่20ดูหน้ากูดี ตั้งชื่อคลิปชื่ออะไรดีอะทุกคน ชื่อคลิปผมอดนอน 24 ชั่วโมงเพื่อสิ่งนี้ <laughs> เฮ้ย เติมเกมต้องเติมที่ OverTopup สะดวกปลอดภัย มั่นใจไร้ refund เพราะ OverTopup เป็นร้านเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากถึง 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการมานานกว่า 5 ปี คลิกเลย overtopup.com เติมผ่านเว็บด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะคุยกับแอดมินโดยตรงผ่าน Facebook หรือ LINE ก็ได้เหมือนกัน มีโปรโมชั่น TFT ราคาพิเศษอัปเดตอยู่ตลอด อยากเท่เหมือนพี่ต้องเติมเกมที่ OverTopup นะน้องๆ แล้วเมื่อกี้คือผมแบบ ผมจะไปห้องน้ำแล้วห้องมาพอดีใช่ป่ะ แล้วผมก็รอดูว่ากดแล้วจะมีคนไม่ไอ้นี่เปล่า ผมก็รอจนแบบ <laughs> กดแล้วก็มีคนไม่กด จนกว่าจะเข้าโหลดอ่ะ ผมถึงไปได้เข้าห้องน้ำพี่ 12-7 โอ้ย ไม่ 12-7 ครับ no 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 ไม่ 12-7 แน่นอน ขออนุญาตเล่นโอได้ปะขอเล่นโอนะครับ พี่หมีเล่นเซนน่าหรือปะ เรียกมิยาสุโอะ ขออนุญาต report เฮ้ย report ทำไม report กันทำไม มับมิบ มับมิบมิบมับมับมิบมิบมับคนนี้เล่นอะไรเซนน่าเหมือนกันเหรอ จากเมนนี้ไม่ดีกับเซนน่านะนี่เซนน่า contest เหรอ จริงๆอึ๊บ นิดเดียว เดี๋ยว ถ้าโอบไม่มาเลย ถ้าโอบไม่ natural ตัว2ตัวผมก็แค่ไปเล่น AD Fake ถูกป่ะ แต่ถ้ามาผมก็เล่น เพราะฉะนั้น เราเก็บเซนหน้าไว้ก่อน 2 บาทแบ่งๆกันเล่น เอ้ยผมเล่นบาทหนึ่ง แต่ว่าเขาเหมือนเขาจะเล่นไอ้นี่ดิ คนที่ผมบอกอะมับมิบอะพี่มับมิบอะเหมือนเขาจะเล่นไอ้นี่นะ พี่หมีเหมือนเขาจะเล่นเซนหน้าด้วยกันอะแต่ผมมาเล่นโอไง ไม่ถือเซนหน้าเยอะอยู่แล้ว ผมถือแค่ตัวเดียวเลย ผมถือตัวเดียวพอเลย แต่ดูก่อน ถ้าโอมาไม่เยอะผมก็ไป AD Fake นะ ไก่ปู ผมไม่ natural เลยว่ะ Hello, Beast Mode. Are you watching Rollator? I think I can watch day one because <laughs> I will going to sleep, but day two and day three I will watch party. เอ้ยไม่เจอโอเพิ่มเลยอะแบบโอตัวหนึ่งเนี้ยเพราะว่าถ้าผมขายแล้วผมก็หาโอ3ได้แต่ผมก็ไม่เวลอะเพราะถ้าโอมา natural ตัวหนึ่งผมสามารถหา3ดาวได้เลย ผมขอถือตัวหนึ่งพี่ผมขอถือตัวหนึ่ง เผื่อเล่นโอแต่ถ้ายัน31ไม่มีเดี๋ยวผมขายละ โอ้ย โอพาชอบผมแปดตัวโหขอบ้างอยากได้บ้างอะ แก น้อยอะ ไม่เล่นแล้วก็ได้ น้อย ไม่เล่นแล้ว โอ้ย โอ้ย what the fuck bro what man <laughs> เฮียเกินไปพี่หมี เกินไป เกินไปมากนะ พี่หมีเกินไปเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะ สรุปก็คือทองไม่ drop อันนี้ใช่ไหม ทองมันไม่ drop ทุกคน AP 1 AD โอ้ย อ้าวคนนี้เล่น AD เหรอ เดี๋ยวนะเราเล่นรีเวนได้ไหมเนี่ย มีคนเล่นรีเวนวะ มีคนนี้เล่น Thank God เกมโคตรมั่ว เกมนี้เราจะ AD Flex ก็ได้หรือว่า Pentakill ก็ได้ถูกปะ อยู่ที่ฮิตละ ตึงจัดเกมนี้ตึงจัด เกมนี้ตึงจัด เกมนี้ตึงจัดจัด TFT เรามีบัตเติร์ดฮอตฮอต เนี่ยเหมือนเราต้องรีฟอร์ดก่อนเลยนะ แต่เรารอรีฟอร์ดก่อนนะ พี่หมีพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว คนนี้เล่นอะไรอ่ะผม ดูไม่ออกเลยก็คือดีเฟกใช่ไหมช่วงค่ำๆโหไม่น่านะครับวันนี้ไม่น่า stream แล้วนะ อีก4 ชั่วโมงอ่ะดูให้ตาเปียกตาแฉะเลย เชี่ย เอ็งเอาอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทำไมไม่รู้สวัสดีครับมีใครเพิ่งตื่นบ้างสวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวนอนแต่ตี 3แล้ว เร็วเร็ววันนี้ผมจะไม่นอนครับอุ้ยไม่ต้องฝืนครับ ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนแก ให้เราฝืนคนเดียวพอแล้ว You really fucks me up <laughs> Fucking job <laughs> สี่แพรโลดีไหมไม่นะโหโชคดีมากเลยเจอพี่มุมมิบ ตอบพี่มุมมิบฟอร์หลายอักเมนต์มากเลยอะอักเมนนี้ก็ไม่ดีเคลลี่หรือว่าอักเมนนี้ก็ไม่เหมาะกับเวล8 Fuck me up เดี๋ยวนะ พี่หมี9แล้วปะเนี่ย พี่หมีแค่หาอาคาริปะ ไม่ดิแล้วสเปคพี่หมีหายไปในอันหนึ่งอะอ๋ออยู่นี่ เนียนเลยนะ แอบซ่อนเนียนเลยนะ นายหมีซามะ แต่นายหมีตอนนี้นายหมีสมะเวลอะไรเวล7ถูกปะโอ้ยนายหมีสมะแค่ไปเวล8ก็ได้แล้วดิ นายหมีสมะไปเวลหน้าแล้วฮิตอาคาลิก นายหมีสมะก็9 ทรูดาเมจแล้วดิ อ้าว งี้เราโดนชวดที่1อะดิ โดนสแกมมาดิ What the fuck What โคตรแรงอะ ฉุนนะ <laughs> ขอโทษ ขอโทษ มีแอบสเปดเปล่าครับเขาใส่ไม่ได้เฉยๆป่ะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องใส่ให้ตัวซูเปอร์แฟนอยู่ดีป่ะถ้าพี่หมีสามารถอยากให้ซูเปอร์แฟน โอ้ไม่ได้ว่ะ แต่เกมนี้ win con ละคือ4 บาท 3 ดาวแล้วเนอะ เพราะว่า เราไม่มีทางชนะพี่หมีได้เลย เอ๊ะ No พี่ Foeman ไก่ทอดโดนใจไหมครับ <laughs> ใครบ้างวะเนี่ยแต่ละคน <laughs> อ้าวแล้วคนนี้เราจะ3ละ โอเคต้องรอคนนี้ตายอะ 9ยัง เวล7เงิน40โหเธอหน้า9ละเรียบร้อย โอ้ my god คนนี้ตายแล้วเลย Please just stay with me just stay with me พี่ RR อ๋อเออพี่ RR นี่ว่า แต่โหหาพี่ก็ไม่เจอ ขอโทษผมขอโทษเป็นผมเอง เป็นฉันเอง รีเวนจะ3แล้วพี่ ใช่ไหมเนี่ย รีเวนขาด2จริงครับ report อุ้ย report กันทำไม ไม่น่ารักเลย <laughs> แพ้นะ แต่ไม่เป็นไรผมสนโลก่อน ผมสนโลดาวก่อน โอเคเรียบร้อยฮิตละ เพราะโลดาวสำคัญนะตรงนี้ ต้องมีเอทออฟไนท์ถูกปะ What the fuck? แค่นี้วะ เล่นนี้ทุกเกม ยาวๆ ด้วยหน้าลงตัวนี้ ปิดไม่ตาย what the fuck ปิดไม่ตายได้ไงวะ น้อง โอ้ shit my bad เพิ่งเห็นโอลาฟ โอลาฟมาพอดี ฮ่า my bad ว่ะ Shit. Oh God, please. อ้ายผมไป my bad ขายเนี่ยดิ ผมดันไป my bad ขายเนี่ยดิ ผมขายปุ๊บแล้วผมเพิ่งมาเห็นไอ้เนี่ย สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าไอ้เนี่ย หมอดอะมอเดอะ เดี๋ยวรอใส่ รอเจอหมอด ผมลดเหลือ3ไม่นี่อยู่แล้ว Bro เหี้ยแพ้มาเคลียร์หน้าตอกอีกละไอ้ซัส เคลียร์หน้าตอกทุกไฟเกินไป โอ้ทางนี้ไม่ได้ละสุ่มทิ้งไป นะใส่เอาชัวร์เดี๋ยวเฮียเผื่อได้เด้งออก ผมไม่สนเลยนะ เราค้างอะไรอ่ะ ที่1บวก29อิว ไอ YouTube เออว่า คลิปนี้มัน YouTube ได้นี่ว่าแก อย่าดูหน้า ดูหน้ากูดีอย่า โอ้แล้วชั่วโมงที่20ตั้งชื่อคลิปชื่ออะไรดีอะทุกคน ชื่อคลิปผมอดนอน24ชั่วโมงเพื่อสิ่งนี้ <laughs> เฮ้ย แพ้ปูแต่ตบ9ทูผมเล่นอะไรไปดูนี่ไง